ฝนมามืดเลยนะคะวันนี้ จะส่องฟ้า อากาศอย่างเงี้ย ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ ไหนอะ ไปดูอากาศกันดีกว่า ฝนกำลังจะตกนะคะ เงียบมากเลยนะคะ อิตาลี นู่น ฝนจะตกแล้วนะคะ มืดตึ๊บเลย พ่อมายัง พ่อยังไม่กลับเลยนะคะ พ่อไปฉีดยาวัคซีนนะคะ อายุ 70 ขึ้นไปนะคะ ไปรับวัคซีนวันนี้นะคะ 70 ขึ้นไป นั่น ฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้ว แม่ไม่ปิดหน้าต่างเลย น้ำเข้าบ้าน ไปปิดหน้าต่างให้แม่ก่อนดีกว่า เราจะขึ้นไปหาแม่ชั้น 3 นะคะ พ่อไม่อยู่นะคะ พ่อไม่อยู่ ฝนมามืดเลย ถ้าทางฝนจะตกหิมะตก เอ๊ะ ลูกเห็บตก นี่คือบ้านเรานะคะ เรากำลังจะขึ้นไปหาแม่นะคะ นี่ข้างบ้าน เมืองข้างบ้านเรา เนื่นดูสิฝนมืดเลยนะคะ ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง ฝนมามืดเลย อ้าว หม่าม้าอยู่ไหน ไม่อยู่เหรอ หม่าม้าไปกับแม่นะ ไปกับพ่อนะ ไม่ต้อง หนาว เขาไม่อยู่บ้านนะคะ นู่น แดดฝน ไปดูสวนดอกไม้ดีกว่า เราจะพาท่านไปนั่งอยู่ที่สวนดอกไม้ ดอกอะไร ดอกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิป ดูยังให้เห็นดอกทิวลิป ดูหน้าเราด้วยกับดอกทิวลิป ดอกทิวลิปนะคะ Piove!
Piove.
Chiuso!
Sì.
มามา
Ero dentro a dormire.
Voglio chiuso!
Eh?
Chiuso!
No.
No chiuso?
No.
Ok, dormi.
No, sono
Che vai tu? Tu via insieme, papà, lecco.
Piove.
นี่มาแล้ว Piove มาแล้ว
Grazie.
เช้า
Ciao, gioia.
มาม่านอนนะคะ เราไปกดหน้าบ้าน บอกให้ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างบ้านนะคะ ฝนมาแล้ว นี่บ้านเราปิดแล้ว เราอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ เราอยู่ชั้นหนึ่งโอ้ยหนาว ต้องใส่เสื้อคลุมนะคะ เอ้ย ฟืน เอาฟืนเข้าไปบ้านก่อนหนึ่งอัน หนาวอ่ะ หนาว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  ดูสิ สวยไหม อึบอึบอึบมืดตึ๊บเลยบ้านเรา อึบ มืดนะคะ เปิดไฟแล้ว อึบ กลับมาแล้ว ฝนกำลังจะตกนะคะ วันนี้ฝนกำลังจะตก ทำอะไรเนาะ ฝนกำลังจะตกเลยทำอะไรดีนะ ลงสวนเหรอ สวนก็ไม่มีอะไรนะ เอานั่นแค่นี้ก่อนละกัน ไปหาดูวิดีโอก่อนนะคะ บ๊ายบาย